สำหรับฟุตบอลวันนี้มีมาฝากกัน สี่ คู่ครับสำหรับทีเด็ด LA ครับวันนี้ เวสต์แฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดครับวันนี้ผมคิดว่าลีดยูไนเต็ดมีดีอย่างแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาตาลันตา สถิติที่เคยพบกันมาวันนี้ผมคิดว่าอาตาลันตาสามารถ เอาชนะหรือเสมอได้อย่างแน่นอน วันนี้ผมคิดว่าอาตาลันตามีดีอย่างแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สามนั้นเป็นคู่ระหว่างนีสพบกับโมนาโกครับ คู่นี้เคยพบกันมาแล้วด้วยสถิติที่คงเส้นคงวา ทั้งสองทีมนั้นสู้กันได้อย่างสูสี แต่วันนี้ผมคิดว่าโมนาโกมาเยือน มีดีแน่นอนครับ วันนี้ให้เล่นโมนาโก ส่วนคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายระหว่างฮัมบูร์กเจอไฮสไตน์คีนวันนี้ ฮัมบูร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของไฮสไตน์คีนนั้น วันนี้ผมคิดว่าไฮสไตน์คีนนั้นสามารถ เอาชนะหรือดันเสมอได้อย่างแน่นอนครับ ผมคิดว่าวันนี้มีดีแน่นอนครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม มาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ